หงส์แดง Liverpool บุกอิตาลีเพื่อจะล่าตัว Rodrigo De Paul หลังมีรายงานมาว่าอินเตอร์มิลานก็สนใจจะร่วมวงเช่นเดียวกัน ใครให้ย้ายคล็อปลั่นอยากจะเห็นซาร่าล่าตะข่ายกับทาง Liverpool ยาวๆบ๊วยหอมเนื้อนุ่มอมแล้วลื่นคอพา5ประเด็น Liverpool บุกทุบเชฟฟิลด์ไป 2-0 นัดเมื่อคืนนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทาง Michael Edwards นะผู้อำนวยการการกีฬาของสโมสร Liverpool เตรียมบินลัดฟ้าสู่อิตาลีเพื่อเจรจาขอซื้อตัว Rodrigo De Paul กองกลางกัปตันทีมอูดิเนเซ่มาร่วมทัพให้จงได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังที่ก่อนหน้านี้มีรายงานออกมาว่าสโมสรอินเตอร์มิลาน ของกุนซืออันโตนิโอคอนเต้กำลังต้องการตัว Rodrigo De Paul ด้วยเช่นเดียวกันและโดยเหตุนี้เองทำให้ทาง Michael Edwards ไม่สบายใจและก็จำเป็นจะต้องไปเจรจาพูดคุยเกี่ยวกับดีลนี้ด้วยตนเอง รายงานจากทางทูโตอูดิเนเซ่นะผมสื่อท้องถิ่นของเมืองอูดิเนเซ่ระบุเลยว่าตอนนี้ทาง Michael Edwards เนี่ยผู้อำนวยการการกีฬาของสโมสร Liverpool กำลังบินด่วนมาที่อิตาลีเพื่อเจรจาขอซื้อตัว Rodrigo De Paul กองกลางกัปตันทีมอูดิเนเซ่ไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้และการเดินทางมายังอิตาลีของทาง Michael Edwards นี้ก็เพื่อต้องการจะปิดดีลนักเตะรายนี้จงได้ก่อนที่ถูกทางอินเตอร์มิลานมายื่นข้อเสนอแข่งกับพวกเขาหลังจากมีรายงานมาว่าอินเตอร์มิลานนั้นพร้อมร่วมวงล่าตัวเดอปอลคนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยคาดการณ์กันว่า Michael Edwards เตรียมจะยื่นข้อเสนอจำนวนกว่า 26 ล้านปอนด์ให้กับทางสโมสรอูดิเนเซ่ได้พิจารณาในเร็ววันนี้เพื่อดึงตัว Rodrigo De Paul ไปค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ และนักเตะรายนี้จะมาเป็นตัวตายตัวแทนของตำแหน่งไวนัลดุมนะฮะหากนักเตะชาวดัตช์คนนี้เลือกย้ายออกจากสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ โดยหนึ่งสาเหตุที่ทาง Michael Edwards ต้องบินด่วนมายังอิตาลีนั้นก็เป็นเพราะว่าทางเจอร์เก้นคล็อปได้กำชับให้ Liverpool นั้นต้องคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้จงได้เพราะเขาจะเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมในฤดูกาลหน้าและนักเตะรายนี้จะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทาง Liverpool นั้นกำลังผ่าตัดยกเครื่องทีมใหม่และน่าจะมีนักเตะอีกหลายคนย้ายเข้าสู่ทีมหลังจบฤดูกาลนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะผมดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายซะแล้วในการเจรจาซื้อตัว Rodrigo De Paul ของทาง Michael Edwards นั่นเป็นเพราะว่าทางอูดิเนเซ่เนี่ยทีมดังในศึกเกาโชสลาตรีต้องการค่าตัวของเดอปอลกองกลางกัปตันทีมไว้สุดปีรายนี้ของพวกเขาสูงถึง 34 ล้านปอนด์แต่ถ้าว่าทาง Liverpool ก็พร้อมยื่นข้อเสนอให้เขาได้พิจารณาเพียงแค่ 26 ล้านปอนด์เท่านั้นแต่ตามการรายงานก็เชื่อได้ว่าการเจรจาด้วยค่าตัว 26 ล้านปอนด์ของ Liverpool นั้นอาจจะเกิดขึ้นได้นั่นเพราะสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ทางด้านของการเงินที่เกิดขึ้นกับทุกทีมในเวลานี้ก็อาจจะทำให้ค่าตัวของเดอปอลนั้นมีราคาถูกลงมาอีกพอสมควรเลยทีเดียวและทางอูดิเนเซ่นั้นก็น่าจะพิจารณาข้อเสนอจำนวนกว่า 26 ล้านปอนด์ของ Liverpool ด้วยเช่นเดียวกัน เจอร์เก้นคล็อปป์นายใหญ่ของทางสโมสร Liverpool ทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหวังเป็นอย่างยิ่งว่า Mohamed Salah จะยังค้าแข้งกับทีมต่อไปอีกนานแสนนานท่ามกลางข่าวลือเรื่องการย้ายทีมหลังจบซีซั่นนี้ตามการรายงานจากทาง Goal.com โดยกันหน้าทางอียิปต์นั้นกลับมามีข่าวเรื่องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมีความเชื่อมโยงกับ2ยักษ์ใหญ่ของยุโรปอย่างบาร์เซโลนาและก็บาเยิร์นมิวนิกอย่างไรก็ตามผู้จัดการทีมชาวเยอรมันก็มั่นใจมาว่าเจ้าตัวนั้นจะยังค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปในระยะยาวอย่างแน่นอน โดยเขาได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายสักหน่อยนะที่มาชมลูกทีมของตนเองซึ่งผมชอบทำแบบนั้นพูดกันตามตรงเลยแต่ในเคสของโมเนี่ยจำนวนประตูมันบ่งบอกทุกอย่างได้เป็นอย่างดี โมไม่ได้เป็นแค่ตัวจบสกอร์ที่ดีแต่เขายังมีการพัฒนาการในฐานะของนักฟุตบอลคนหนึ่งกันอีกด้วยเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากมายกับพวกเราและผมก็หวังว่าเขาเนี่ยจะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานกันเลยทีเดียวเจอร์เก้นคล็อปป์คนนี้ได้กล่าวระบุปิดท้ายเอาไว้ Liverpool กลับคืนฟอร์มโหดกันอีกครั้งในแมตช์บุกชนะดาบคู่เชฟฟิลด์ไป 2-0 ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้เส้นทางการลุ้นอันดับท็อปโฟร์ของพวกเขาค่อยๆเปิดกว้างมากขึ้นทุกที หงแดงมาพร้อมกับการเล่นที่ดุดันและก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยต้องการลบล้างฟอร์มที่ย่ำแย่ในลีก 4 แมตช์ที่แพ้เรียบวุฒแม้ในครึ่งแรกจะไม่สามารถเจาะตาข่ายเจ้าบ้านได้เลยแต่ครึ่งหลังด้วยศักยภาพของแชมป์เก่านั้นทำให้ทีมได้ 2 ประตูสำคัญและคว้า 3 แต้มสำเร็จนั่นเองตอนนี้ภารกิจต่อไปของทางเจอร์เก้นคล็อปนะฮะก็คือการกระตุ้นลูกทีมให้รักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแบบนี้กันต่อไปเพราะในแมตช์หน้าพวกเขามีคิวปะทะกับทาง chelsea ที่ฟอร์มร้อนแรงและก็มีเอี่ยวรุ้นตั๋วใบสุดท้ายไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเช่นกัน เรามาเริ่มกันที่ประเด็นที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันคู่เซนเตอร์แบ็กใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย โดย Liverpool ไม่รู้ไปทำเวรทำกรรมอะไรมากมายนะฮะถึงทำให้ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กต้องเจอกับอาถรรพ์ตั้งแต่ฤดูกาลจนถึงปัจจุบันนี้โดยพวกเขาไม่มีปราการหลังตัวกลางอาชีพและมีประสบการณ์อยู่ในทีมเลยในเวลานี้ซึ่งทางเฟอร์จิล ฟันไดโจโกเมสและก็เชอัลมาติฟใช้เวลาในโรงหมอกับโรงยิมมากกว่าในสนามขณะที่ทางฟามิโยกับทางจอร์แดนแฮนเดอร์สันสองมิดฟิลด์ที่ต้องมารับบทเซนเตอร์แบ็กจำเป็นได้รับการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ช่วยทีมในเกมนี้ ขณะที่เบนเดวิสที่เพิ่งจะดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งฤดูหนาวนั้นก็มีปัญหาบาดเจ็บทำให้ครอปเนี่ยจะเป็นต้องเปลี่ยนคู่เซนเตอร์แบ็กใหม่อีกครั้งโดยเป็นคิวของโอซานคาบักกับทางนาธาเนียลฟิลิปซึ่งบอกได้เลยว่าสาวกเดอะคอปนั้นเสียวท้องน้อยตั้งแต่ได้เห็นชื่อทั้งคู่ลงตัวจริง ซึ่งผลงานของทั้งสองคนอาจจะไม่โดดเด่นอะไรมากมายนักและก็มีจังหวะผิดพลาดอยู่บ้างโดยเฉพาะคาบักที่ทำเข้าประตูตนเองแต่เดชะบุญที่ทางเชฟฟิลด์นั้นล้ำหน้าไปซะก่อนแต่หลังจากนั้นเขาก็มีจังหวะสกัดบอลที่สวยหลายครั้งและก็ยืนทำหน้าที่ได้อย่างเหนียวแน่นพอใช้ได้เลยนะ โดยรวมแล้วเนี่ยทั้งคาบักและก็ฟิลิปนั้นทำหน้าที่ได้ดี ช่วยให้ทีมสามารถเก็บคลีนชีทได้ แต่กระนั้นด้วยคุณภาพของเกมรุกของดาบคู่ที่ไม่ได้อันตรายมากมายนักทำให้พวกเขาเนี่ยอาจจะต้องเจองานหนักน้อยหน่อยนะฮะ แต่ในแมตช์รับมือกับ chelsea เกมต่อไป ถ้าทั้งคู่ต้องลงสนาม งานนี้คงได้เจอบทพิสูจน์จากพวกตัวรุกขาโหดของสิงห์บลูอย่างแน่นอน เจ้ามาข้อที่ 2 งานนี้ฟิมิโนโชว์ของแต่ใจกว้างมากจนเกินไปในบางจังหวะ ช่วงที่ผ่านมาโรเบโต ฟิมิโนกองหน้าของชาวบราซิเลียนเนี่ยโดนวิจารณ์อย่างหนักเรื่องฟอร์มการเล่นและการยิงประตู แต่สำหรับแมตช์นี้เจ้าตัวนั้นโชว์ของเต็มสูบ และก็มีส่วนอย่างยิ่งต่อการได้ 3 คะแนนสำหรับของสโมสร โดยสารลูกหนังเลือดแซมบ้ารายนี้มีโอกาสที่จะกดประตูให้กับทีมขึ้นนำในครึ่งแรก แต่อารอนแลมเดลก็เจ้าถิ่นเซฟได้อย่างหวุดหวิดขณะเดียวกันก็มีหลายจังหวะที่ทางฟิมิโนพยายามปั้นเกมให้กับเพื่อนร่วมทีม โดยเฉพาะจังหวะที่ทางจอร์จินโญ่ไวดุม ซัดไกลแต่แลมเดลเซฟได้แล้วก็บอลมาเข้าทางบ๊อบบี้แทนที่จะเขาจะยิงแต่ดันเลือกส่ง และก็กลายเป็นโดนกองหลังดาบคู่เคลียร์บอลทิ้งไปซะอย่างนั้น อย่างไรก็ตามในครึ่งหลังฟิมิโนยังคงเล่นด้วยความขยัน พยายามลงต่ำนะฮะเพื่อมาล้วงบอลเอง และจากการประสานงานที่ยอดเยี่ยมระหว่างเขากับทางซาดิโอมาเน่ทำให้เจ้าตัวได้หลุดเข้าไปยิงประตูแม้ว่าลูกนี้จะฉลับคีนไบรอันส่งผลให้เป็นลูกเข้าประตูตนเองก็ตามที แต่นี่คือนิมิตหมายที่ดีสำหรับดาวเตะชาวบราซิเลียนรายนี้ โดยสิ่งเดียวที่คล็อปคงต้องเน้นย้ำฟิมิโน่คนนี้ให้มากกว่าก็คือการมีหัวใจเพชฌฆาต เพราะในฐานะกองหน้าเมื่อมีโอกาสต้องยิงประตูไม่ใช่มัวแต่จะคิดจะส่งบอลให้กับเพื่อนจะทำให้ทีมเสียโอกาส แต่กระนั้นก็ยังเป็นแบบ Mohamed Salah มากจนเกินไป เพราะรายนี้ขนาดโอกาสแทบไม่มียังฝืนยิงโดยไม่จำเป็น เจ้ามาข้อที่ 3 นะฮะ อาเดรียนทำหน้าที่ยางอะไหล่ยามวิกฤตได้ดี ซึ่งแน่นอนว่าอาเดรียนนั้นรู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยคือผู้รักษาประตูมือ 3 ของทีม และโอกาสที่จะได้ลงแทนอลิซงเบเกอร์แทบจะไม่ค่อยมีเลย เพราะปัจจุบันคล็อปเนี่ยค่อนข้างไว้วางใจคิวิน เคเรเฮอร์นายทวันดาวรุ่งให้ลงเฝ้าเสา หากเกมไหนมือหนึ่งเลือดแซมบ้าลงสนามไม่ได้นะฮะ ซึ่งในเกมนี้กุนซือชาวเยอรมันรู้อยู่แล้วว่าอลิซงเนี่ยมีสภาพจิตใจย่ำแย่จากการสูญเสียคุณพ่อของเขา แต่แทนที่เขาจะส่งเคเรเฮอร์ลงทำหน้าที่อย่างที่เห็นเป็นประจำ แต่กลับเลือกใช้งานอาเดรียน ซึ่งถ้าถามแฟนบอลหงแดงนั้น การได้เห็นโกชาวสเปนเล่นร่วมกับทาง2เซนเตอร์แบ็กอย่างฟิลิปและก็คาบัก พวกเขาจะมีความสุขในการนั่งเชียร์หรือไม่ อย่างไรก็ตามอาเดรียนเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแบบนี้เขาเล่นด้วยความนิ่งและไม่ติดประมาท โดยเฉพาะจังหวะเคลียร์บอลจากลูกเตะมุม เจ้าตัวเลือกที่จะชกบอลทิ้งมากกว่าจับบอล ซึ่งถือเป็นแนวคิดในเรื่องของการเล่นแบบปลอดภัยเอาไว้ก่อน ขณะที่จังหวะการใช้เท้าเตะก็ยังแม่นยำเหมือนเดิม โดยอาเดรียนเนี่ยมาในจังหวะการเซฟสำคัญถึง 2-3 ครั้งในเกมนี้ โดยเฉพาะในช่วงต้นเกมที่เขาสามารถป้องกันจังหวะโขกระยะ 6 หลาของเดวิดแม็กโกริตได้อย่างสุดยอดเลยนะทำให้ทีมไม่ต้องตกเป็นรองตั้งแต่ไก่โฮ หรือจังหวะที่แม็กโกริตนั้นปั่นไปฉลับตัวโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่เปลี่ยนทางบอลเกือบจะพุ่งเสียบเสาไกล แต่เขาพุ่งปัดออกหลังได้ทัน ฉะนั้นชัยชนะในแมตช์นี้ต้องยกเครดิตให้กับทางอาเดรียนกันด้วย แต่สำหรับในเกมต่อไปเจ้าตัวรู้เต็มอกมาว่าตำแหน่งของเขาก็คือซุ้มมานั่งสำรอง และสิ่งที่ทำได้ก็คือการรอคอยโอกาสของตนเองรวมทั้งรักษาฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแบบนี้กันต่อไป และต่อมาข้อที่ 4 นะผมงานนี้โจนเทรนความภูมิใจของ Academy ของหงแดง หนึ่งในสิ่งที่แฟนบอลเดอะคอปนะฮะประทับใจสำหรับแมตช์นี้ก็คือการเห็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเคอร์ติสโจนกับทางเทรนเดอร์อาร์โนลซึ่งทั้งคู่ช่วยดันเกมรุกได้อย่างดุดัน และนำ3แต้มสำคัญคืนสู่สโมสรกันอีกครั้ง โดยเกมนี้ทางครบจับโจนนะฮะยืนเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้าย และเขาก็ประสานงานกับแนว 3 แนวรุกของทีมอย่างมาเน่ ซาร่าและก็ฟิมิโนได้อย่างลงตัว โดยนักเตะพยายามจะช่วยเกมบุกของทีมโดยตลอด ที่สำคัญเขาเนี่ยมีสถิติในการผ่านบอลสำเร็จในเกมนี้ถึง 96% กันเลยทีเดียว ในช่วงครึ่งแรกโจนมีโอกาสหลุดเข้าไปปั่นป่วนเกมรับของทางเชฟฟิลด์ได้แล้ว ขณะที่ครึ่งหลังการประสานงานกันของสองแข้งเด็กท้องถิ่นได้แก่เจ้าหนูเทรนกับเจ้าหนูโจนนั้นนำมาสู่การได้ประตูขึ้นนำของทีม และก็เป็นประตูแรกในลีกของโจนกันอีกด้วย และสุดท้ายข้อที่ 5 นะผม เปิดโอกาสลุ้นอันดับท็อปโฟร์ ไม่รู้ว่าเป็นผลมาจากการแก้ปีชงของแฟนบอลเดอะคอปบางกลุ่มหรือไม่ทำให้ฟอร์มในการเกมเยือนเชฟฟิลด์นั้นของพวกเขาค่อนข้างจะโดดเด่นทั้งที่2เซนเตอร์แบ็กกับผู้รักษาประตูไม่ใช่ตัวหลักที่ไว้วางใจได้เลย การไม่ชนะใครเลย 4 เกมติดต่อกันส่งผลต่อสภาพจิตใจของทีม และการลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างมากมาย ฉะนั้นชัยชนะเหนือดาบคู่จึงจะเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเปิดโอกาสให้กับทีมในการลุ้นอันดับท็อปโฟร์ ซึ่งในเวลานี้เดอะเรดมีคะแนนตามหลังเวสต์แฮมทีมอันดับที่ 4 เพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นทำให้พวกเขาเนี่ยเริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มากยิ่งขึ้น แม้ว่ามันอาจจะค่อนข้างจะเหนื่อยสักหน่อย แต่ทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้อยู่เสมอ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ